สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรขายยาของเจ้าแม่แดนใต้ Queen of the South ความเดิมตอนที่แล้วคือการเตรียมรากฐานสู่ความมั่นคง เตเรซาเลือกนิวออร์ลีนเป็นบ้านหลังใหม่ สร้างธุรกิจถูกกฎหมายโดยเงินที่เธอได้จากธุรกิจขายยา เปิดบาร์เล็กๆไว้เป็นฉากบังหน้า แล้วก็ส่งออกไปขายนอกรัฐในรูปแบบของเหลว เหตุผลที่ต้องส่งออกไปขายนอกรัฐมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย เป็นคุณคุณก็คงไม่อยากขายของผิดกฎหมายหน้าบ้านตัวเอง เตเรซาเริ่มแผนนี้โดยกฎเหล็กที่แสนสำคัญ อยู่เงียบๆ ห้ามเป็นจุดสนใจ ห้ามก่อสงคราม แต่จะทนได้สักแค่ไหนกันล่ะ เมื่อต้องเจอกับบรรดาเจ้าถิ่นที่ปกครองนิวออร์ลีน ดูมัส หัวหน้าแก๊งผิวสี ลาอูพ่อค้าชาวคิวบา และก็เซซิล ผู้พิพากษาที่ยกตัวเองเป็นเจ้าของนิวออร์ลีน คุณเบื่อบ้างหรือเปล่า เวลาฟังสปอยหนัง อนิเมะ The Ghost หรือฟังเพลงยาวๆ แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆ ด้วย YouTube Premium ราคาถูกจัด หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์คุณภาพเสียงแจ่มกว่า แถมยังปิดจอได้ในขณะเล่น ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดการใช้งาน สมัครวันนี้แถมเลย YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทฟรีๆ สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ ท่านใดที่สนใจก็แค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือง่ายกว่านั้นกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง รับประกันจากช่องหมีสรุปให้นะ ได้ชัวร์ เปิดเรื่องที่การสานข้อตกลงระหว่างดูมัสกับเตเรซาเขาคืนของทั้งหมดที่ขโมยไปรวมถึงตัวหลานชายของลาอู ทั้งหมดนี่แลกกับการได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเตกิล่าสูตรเด็ด ไม่กี่วันหลังจากนั้นเตเรซาก็จำเป็นต้องทำตามข้อตกลง เธอขายเตกิล่าให้ดูมัส พร้อมกับสอนวิธีแปลงกลับให้เป็นผง หากทำถูกต้องตามวิธีมันจะกลับมาบริสุทธิ์ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เตเรซาดูจะไม่ค่อยญาติดีกับดูมัสมากนัก เธอยกหน้าที่ให้ฮาเวียดูแล และจะไม่มาเจอกับเขาอีก ประเด็นสำคัญในตอนนี้ก็คือบริษัทรถบรรทุก เตเรซาติดต่อหาดีเธอร์คนบริหารเงินของเธอ เพื่อถามเขาว่าใช้เงินในบัญชีสำรองได้หรือเปล่า เรื่องนี้ดีเธอร์ค่อนข้างลำบากใจครับ เพราะบัญชีเหล่านั้นกำลังถูกเพ่งเล็ง แต่จะให้เตเรซาหิ้วเงินไปซื้อบริษัทรถบรรทุกมันโจ่งแจ้งเกินไปหน่อย เอาเป็นว่าดีเธอร์จะรีบจัดการเรื่องเงินให้ไวที่สุด คือเตเรซามีเงินเหลือใช้เลยครับ แต่ถ้าจะเอามาใช้แบบถูกกฎหมายมันค่อนข้างยากเลยล่ะ หลังคุยธุรกิจกับดีเทอร์เสร็จ เตเรซาก็มาต่อกับเบอร์ดี้ บาร์เทนเดอร์มือหนึ่งของเธอ ตอนนี้ถึงเวลาเปิดบาร์อย่างเป็นทางการแล้วครับ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่กี่วันก่อนอาจจะทำให้เบอร์ดี้ขวัญเสียได้ เตเรซาจะไม่ลังไหวหากเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย อันที่จริงไม่ต้องกังวลก็ได้ครับ เบอร์ดี้ยังเชื่อในตัวเตเรซาและเธอตัดสินใจไปต่อ ทันทีที่เคลียร์เรื่องธุรกิจเสร็จ เตเรซาก็ต้องไปจัดการปัญหาส่วนตัว โทนี่ เธอต้องดิ่งไปยังบ้านของโปเตเพื่อที่จะได้เจอหน้ากับเขาอีกครั้ง นานมากเหลือเกินที่ทั้งสองไม่ได้เจอกัน ผ่านไปแค่ไม่กี่ปี โทนี่ก็โตไวจนเตเรซาแทบจำไม่ได้ แต่ที่มันสำคัญจริงๆ ก็คือเคลลี่ยังไม่ตาย เตเรซ่ามีคำถามมากมาย และโปเตต้องอธิบายเรื่องราวทั้งหมด เขารับหน้าที่กำจัดเคลลี่ก็จริง แต่ในตอนนั้นเจมอาสาลงมือแทน เขาบอกให้โปเตเดินออกไป แล้วก็จัดฉากฆ่าเคลลี่ ดูๆแล้วโปเตค่อนข้างเอ็นเอียงไปฝั่งเคลลี่เลยครับ เขาโน้มน้าวเตเรซ่าด้วยเหตุผลที่ว่าเคลลี่เป็นคนช่วยชีวิตโทนี่ไว้ เธอแกล้งตายต่อก็ได้ แต่ก็ยอมออกมาเสี่ยงเพราะรู้ว่าโทนี่กำลังเดือดร้อน ส่วนเรื่องมือปืนไม่ต้องเป็นห่วง นั่นเป็นฝีมือของกอเตส เขาจ้างไว้ก่อนที่จะไปลงนรก เรื่องของเคลลี่ เตเรซ่าไม่อยากคิดตอนนี้ครับ เธอมีธุระที่สำคัญกว่าก็คือบริษัทรถบรรทุก ไว้ค่อยมาตัดสินใจทีหลัง รายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับผู้พิพากษาเซซิล ยังจำเจ้าหน้าที่คนที่เข้ามาไถ่ตังเตเรซ่าได้ไหมครับ เขาชื่อว่าเลเน่ จริงๆเขาได้ไปแล้วก้อนหนึ่ง ล่าสุดก็ไปเอาส่วนที่เซซิลตกลงกับเตเรซ่ามาให้ สองคนนี้ทำงานร่วมกันครับ และก็ยังมีอีกคนที่จะเข้ามามีบทนั่นก็คือเดวิด ลูกชายของเซซิล ปัญหาก็คือตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาลเขาอาการไม่ค่อยดี เขามีอาการทางจิต หมอเปลี่ยนยาของเขา ตอนนี้เขาเดินเตะๆไปทั่วทั้งบ้านเหมือนกับซอมบี้ไม่มีผิดเลย ตัดภาพมาที่บริษัทรถบรรทุกที่เตเรซ่ากำลังอยากได้ เธอกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อยืนยันการซื้อขาย ติดอยู่ตรงที่ว่าคู่สามีภรรยาก่อตั้งบริษัทร่วมกันมากว่า สามสิบ ปี จะให้ขายให้คนแปลกหน้าก็รู้สึกใจหายไม่เบา ช่างเรื่องของความรู้สึกเลยครับ จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น เมื่อหลายปีก่อนคุณสามีโดนสรรพากรยึดทรัพย์ เขาต้องใช้เงินด่วนก็เลยต้องหันหน้าไปหาสินเชื่อส่วนบุคคล หรือให้พูดตรงๆก็ไปกู้ยืมเงินนอกระบบมาจากมาเฟียขาโหด ไม่ต้องพูดถึงดอกเบี้ยมันมากเกินกว่าที่สองสามีภรรยาจะจ่ายไหว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเรียกร้องสิทธิ์ในการถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท เตเรซ่าเลือกที่นี่แล้วและไม่อยากเปลี่ยนใจ เธอก็เลยอยากจะรู้ว่ามาเฟียคนนั้นชื่อว่าอะไร เขาคือโจเอล และเขาไม่สนด้วยซ้ำว่าเตเรซ่าเป็นใคร บริษัทรถบรรทุกนั่นไม่ได้มีไว้ขาย แต่ใจเย็น เตเรซ่าอยากจะให้เขาลองฟังข้อเสนอดูก่อน คืนนี้เจอกันที่บาร์ โปเตก็คงเซ็งเต็มทีแหละครับ มีบริษัทรถบรรทุกอีกเพียบ ที่นี่มีปัญหามากเกินไป แต่ก็นั่นแหละ เตเรซ่าเลือกที่นี่เพราะมีเหตุผลหลายอย่าง มันเป็นบริษัทเล็กที่มีเส้นทางขนส่งไปถึงนิวยอร์ก ไม่มีที่ไหนเหมาะกว่าที่นี่อีกแล้ว สถานที่นัดพบของทั้งสองก็คือบาร์ของเตเรซ่า แต่ไม่ได้มีแค่โจเอลคนเดียวที่มาที่นี่ โบอาสก็มาเหมือนกัน เขามีปัญหากับการ์ดที่เฝ้าประตูเพียงเพราะพกปืนติดตัวมาด้วย ไม่ใช่เหน็บเอวเข้ามาหรอกครับ เขาใส่กล่องของขวัญอย่างดีเพื่อมอบให้กับเตเรซ่า เอาเป็นว่าเตเรซ่าอยากจะให้โบอาสเข้าไปรอในห้อง วี ไอ พี ดื่มแล้วพักผ่อนซะ จากนั้นเราค่อยมาเคลียร์เรื่องข้องใจ เข้าเรื่องสำคัญเลยครับ โจเอลมาที่บาร์ตามคำเชิญเพื่อฟังข้อเสนอจากเตเรซ่า เธอยินดีคืนเงินทั้งหมดที่เจ้าของบริษัทติดค้าง เคลียร์ให้ทั้งต้นทั้งดอก เตเรซ่าเชื่อว่าเงินสามารถจบเรื่องนี้ได้ แต่สิ่งที่เธอเพิ่งเสนอไปไม่ต่างจากการใช้เงินตบหน้าโจเอล และตอนนี้เขามีทางเลือกให้เตเรซ่าสองทาง เอาหน้าสวยๆของเธอไปให้พ้น หรือไม่ ยังไม่ทันได้บอกอีกทางเลือกโปเตก็เลือดขึ้นหน้าจะหาเรื่องอย่างเดียวเลย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามบริษัทรถบรรทุกนั่นคือบ่อทองของโจเอล งานสบายหาเงินได้ยาวๆ และที่นี่ไม่ใช่เม็กซิโก ไม่ใช่อเมริกา ที่นี่นิวออร์ลีน เรามีวิธีทำธุรกิจแบบเฉพาะของเรา เตเรซาไม่สามารถปิดดีลเพื่อเป็นเจ้าของบริษัทรถบรรทุก สิ่งเดียวที่เธอได้ก็คือน้ำลายจากคอของโจเอล เล่นถมใส่เงินซะด้วย ทำแบบนี้มันหยามกันเกินไป โปเตจะตามไปเก็บแล้วครับ แต่ในตอนนั้นเตเรซาห้ามไว้ก่อน กฎเหล็กของเธอคือต้องอยู่ให้เงียบที่สุด ทำตัวเป็นผู้ประกอบการที่ดี ตัดภาพมาอีกที คุณสามีเจ้าของบริษัทก็โดนกระทืบไปแล้ว โจเอลเดือดจัดที่เขาพาไอ้เม็กซิกันเข้ามายุ่งย่ามในธุรกิจ นอกจากจะเจ็บตัว ลุงเจ้าของบริษัทยังต้องเสียรถบรรทุกไปด้วยคันหนึ่ง นี่คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการทำอะไรข้ามหน้าข้ามตา ระหว่างที่เตเรซากำลังคิดหาทางเป็นเจ้าของบริษัทรถบรรทุก เธอก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย วันนี้เอ็ดดี้มีงานที่นี่ครับ นั่นช่วยให้เตเรซาหายเครียดเลยล่ะ และถ้าหากว่าทำไมเตเรซาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะเบอร์ดี้เป็นคนจัดการให้ แต่สุขใจได้ไม่นานหรอกครับ อยู่ๆโบอัสก็เข้ามาหา หากให้เขาดื่มรออีก สามสิบ นาที คงคุยเรื่องธุรกิจโดยไม่รู้เรื่อง ต้องเข้าใจเตเรซานิดนึงนะครับ ในสายตาของนิวออร์ลีนและเอ็ดดี้ เธอเป็นแค่เจ้าของแบรนด์เตกิล่า การมีตัวเด่นเข้ามาคุยแบบสนิทสนมมันดูไม่ดีเลย แต่นี่มันก็นานแล้วคงถึงเวลาต้องคุยด้วยจริงจัง โบอาสหาหัวขโมยคนนั้นเจอแล้ว เข้ามาที่นี่เพื่อชดใช้ค่าเสียหาย ไม่มีการนองเลือดตามอย่างที่เตเรซาต้องการ และการที่เขาถ่อมาด้วยตัวเอง เพราะเขาอยากจะให้เตเรซามั่นใจ อยากให้เธอมองตาและบอกว่าเขาเป็นทหารที่ดี การปรับความเข้าใจครั้งนี้โบอาสค่อนข้างจริงจังครับ แต่กลับกันเตเรซาไม่ค่อยเชื่อคนที่ฆ่าพี่น้องตัวเองมากนัก ถึงจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่ก็ยังวางใจไม่ได้อยู่ดี ออกจากห้องได้ไม่นาน เตเรซาก็ได้รับข่าวด่วนจากบริษัทรถบรรทุก คุณภรรยาโทรมาบอกว่าเธอขอยกเลิกข้อตกลงซื้อขายกับเตเรซา คืนนี้สามีของเธอถูกทำลาย รถบรรทุกถูกวางเพลิง อย่าได้ติดต่อเราอีกเลย เตเรซารู้เต็มอกครับวันนี้เป็นฝีมือของโจเอล แต่แทนที่เตเรซาจะตอบโต้ เธอกลับเลือกวิธีที่ประนีประนอมมากกว่านั้น ขั้นแรกต้องไปดูว่าสองสามีคู่นั้นอาการเป็นยังไงบ้าง แต่ออกไปได้ไม่ไกล ทั้งสองก็ถูกพี่เบิ้มสองคนดักจับระหว่างทาง พวกเขามีอาวุธหนักและเปิดตอนที่โปเตไม่ทันได้ตั้งตัว ช่วงแรกที่บาร์เตกิล่าเพิ่งเปิดใหม่ เตเรซาทิ้งคนที่ไว้ใจได้อย่างฮาเวียให้คอยดูแลที่นี่ แต่ปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่ลูกค้าหรอกครับ มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่รัฐอย่างเลเน่ วันนี้เขาพาเพื่อนมาเที่ยวและกำลังอยากได้โต๊ะ วี ไอ พี เดิมทีฮาเวียก็ไม่ชอบขี้หน้าเลเน่อยู่แล้วครับ ยิ่งเขาบอกว่าวันนี้มาขอกินฟรีมันก็ยิ่งอารมณ์ขึ้น ทันทีที่พี่เบิ้มได้ตัวเตเลซ่าเขาก็ยึดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดออกจากตัวเธอ แล้วก็พาไปยังสถานที่ห่างไกลผู้คน เมื่อถึงที่หมายจะมีแค่เตเลซ่าคนเดียวเท่านั้นที่ได้ลงไป ไม่ว่าโปเตจะพยายามขัดขืนยังไง เขาก็ไม่มีวันออกจากโซ่ตรวนได้ ถึงตอนนี้คุณคงเดากันได้ว่าใครกันที่ลักพาตัวเตเลซ่า โจเอลเริ่มจากคำทักทายขำๆไม่คิดสินะว่าจะได้เจอกันเร็วขนาดนี้ รู้ไหมฟาร์มนี้น่ะมันอยู่กับตระกูลเรามาหลายรุ่นพ่อของฉันเคยงัดกับจระเข้แล้วเขาก็สอนฉันถึงสี่ขั้นตอนในการสู้กับมัน ขั้นแรกขึ้นไปขี่หลัง มันจะอันตรายสุดๆ เราต้องเข้าหาจระเข้จากทางด้านหลังเสมอ เพราะต้องจับคานหลังมันมัด อย่าให้มันได้แตะพื้น และมันจะฟาดหางใส่เธอไม่ได้ หรือถ้ามันฟาดได้เธอก็เสร็จ ระหว่างที่โจเอลกำลังพร่ำเรื่องจระเข้โปเตก็พยายามหนีออกมาจากโซ่ โชคดีครับที่คนเฝ้าเปิดเพลงดังลั่น โปเตก็เลยออกแรงสุดตัว จนตะขอล็อกโซ่เส้นนั้นมันหลุดออก ที่เหลือน่ะงานง่าย ใช้โซ่นั่นรัดคอคนขับแล้วก็ขโมยรถมาใช้เอง โปเตไม่รอช้าแม้แต่นาทีเดียว รีบเหยียบบุกเข้าไปช่วยนายหญิง ขับชนทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้แต่ลูกปืนก็ไม่สามารถหยุดโปเตได้ เตเลซ่าเองก็อาศัยจังหวะชุลมุนวิ่งหนีออกมาจากโจเอลเอาดื้อๆโชคดีสองต่อที่โปเตขับรถมาได้ทันเวลาพอดี สรุปว่าทั้งสองสามารถออกมาจากบ้านของโจเอลได้อย่างปลอดภัย กลางดึกวันเดียวกันที่คลับของเตเลซ่า เลเน่มาเนียนกินฟรีจนถึงเวลาร้านปิด ฮาเวียก็ต้องมาไล่ลูกค้าตามระเบียบนั่นแหละครับ แน่นอนว่ามันไม่ง่าย เลเน่มักจะเรียกเขาว่าจาเวีย เป็นการล้อเลียนเรื่องการออกเสียงนะครับ แค่นั้นยังไม่พอเขาเบ่งไม่หยุด ที่นี่นิวออร์ลีน และฉันเป็นกรรมการสุราไอ้ลูกชาย ฉันจะบอกเองว่านายปิดร้านได้ตอนไหน ตอนนี้ฮาเวียยังทนได้อยู่ครับ กฎของเตเลซ่ามันสำคัญกว่าอารมณ์ส่วนตัว โบอาสที่คอยดูอยู่ห่างก็ถึงกับเดินมาแซว นี่นายจะลวกก๋วยเตี๋ยวให้มันด้วยไหม ไหนๆก็ตามใจมันแล้ว ก็แค่มาแซวขำๆนั่นแหละครับ กลับมาที่เตเลซ่าการเดินทางออกจากพื้นที่นั้นราบรื่นดี จนกระทั่งโปเตขับไปเจอกับด่านตำรวจ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ เพราะผู้อยู่เบื้องหลังคือเซซิลลาฟาเยต เขากับเจ้าหน้าที่ตำรวจคู่ใจเดินมาล้อมรถ คุณเมนโดซาดีใจจริงๆที่ได้เจอคุณ ตัดภาพมาอีกทีเซซิลก็พาโจเอลกับเตเลซ่ามานั่งโต๊ะเดียวกัน เขาขอโทษด้วยจริงๆสำหรับความไม่เป็นทางการ ห้องนี้ดีสุดเท่าที่เราหาได้ ในยามวิกาลน่ะ เตเลซ่าก็คงสงสัยไม่เบาว่าเซซิลมีส่วนยังไงกับเรื่องนี้ ซึ่งมันก็ง่ายๆ เขารู้จักกับโจเอล และในฐานะของผู้พิพากษา เซซิลรู้สึกมีหน้าที่ต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยเรื่องบริษัทรถบรรทุก ก่อนจะมีใครได้รับบาดเจ็บอีก ฝ่ายเตเลซ่าจะได้เริ่มก่อน เธออธิบายแบบอ้อมๆว่าได้ยื่นข้อเสนอซื้อบริษัทรถบรรทุก และเขายอมรับ แต่คุณโจเอลเข้ามาข่มขู่และลักพาตัวฉันกับคุณผู้ช่วย นี่คือทั้งหมดของเตเรซาที่เหลือโจเอลใส่ยับ แบบว่ายายผู้หญิงคนนี้เธอกำลังเล่านิทาน โกหกไปเรื่อย และที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันแย่จัด คือเซซิลกับโจเอลรู้จักกันมาหลายปี เขากำลังสงสัยว่าเตเรซากำลังอยากได้อะไรจากธุรกิจรถบรรทุก ถึงเตเรซาจะอ้างว่าอยากส่งเตกิล่าไปขายนอกรัฐมันก็ไม่เนียน เซซิลรู้แล้วว่าเธอมีธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่ใช่เตกิล่า เพราะงั้นเขาเลยฆ่าโจเอลทิ้งซะ จริงๆ แล้วเซซิลไม่ได้พิศวาสอะไรขนาดนั้น คำพูดหยาบคายที่เขาพูดกับเตเรซามันไม่สุภาพเอาซะเลย นั่นทำให้เซซิลโกรธ และนับจากนี้ไปเตเรซาจะมีอิสระในการทำข้อตกลงกับบริษัทรถบรรทุก เจ้าของบริษัทก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของโจเอล การไกล่เกลี่ยจบลงด้วยดี ถึงตอนนี้เตเรซาก็คงสงสัยไม่เบาว่าเซซิลกำลังต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งก็ง่ายๆ ความโปร่งใสจากเตเรซาเขาได้ยินมาว่าเตเรซายัดเงินให้โจเอล และเขาอยากจะได้เงินก้อนนั้น คิดซะว่าเป็นภาษีค่าดำเนินการ นี่คือเมืองของเขา แค่นกกระจอกตกต้นไม้เขาก็ต้องรู้ ง่ายๆเลยครับ พอรู้ว่าเตเรซาขายยาก็เขี่ยโจเอลทิ้งทันที เก็บเงินจากเจ้าแม่แก๊งมันได้ดีกว่านักเลงเงินกู้อยู่แล้ว การที่อยู่ๆเซซิลรู้เรื่องของที่อยู่ในขวดเตกิล่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เตเรซากำลังคิดว่าดูมัสเป็นคนบอก แต่จะเอายังไงต่ออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่แน่ๆ เตเรซาอยากรู้จักเซซิลให้มากขึ้น เธอฝากให้โปเตหามือดีสักคนสืบเบื้องลึกเกี่ยวกับเซซิล หาจุดอ่อนของเขาให้ได้ และในส่วนของเคลลี่ บางทีอาจจะถึงเวลาที่ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เธอเข้าใจดีครับว่าความไว้ใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เสียไปครั้งหนึ่งแล้วไม่มีทางได้กลับคืนมา เคลลี่ไม่ได้หวังให้เตเรซายกโทษด้วยซ้ำ ดังนั้นจะทำอะไรก็ตามสบาย เธอรับได้ นี่คือบทสรุประหว่างทั้งสอง เตเรซาซาบซึ้งมากสำหรับสิ่งที่เคลลี่ทำให้โทนี่ แต่เตเรซาเชื่อใจเคลลี่ไม่ได้อีกต่อไป ห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ ห้ามเข้ามาใกล้ หลังจากนี้เธอเป็นแค่แขกที่มาเที่ยวบ้านของโปเต อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้า เซซิลไม่มีทางรู้ได้แน่ว่าของที่อยู่ในขวดเตกิล่าคืออะไร หากไม่มีคนคาบข่าวไปบอก คนเดียวที่เตเรซาสงสัยหนีไม่พ้นเพื่อนร่วมธุรกิจคนใหม่อย่างดูมัส เตเรซาโทรไปหากลางดึก พร้อมกับบอกว่าข้อตกลงระหว่างเราถือเป็นอันยกเลิก คุณทำลายความเชื่อใจของเรา ดูมัสก็เหมือนจะงงๆครับ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เตเรซาตัดสินใจไปแล้ว จนถึงป่านนี้เลเน่ก็ยังไม่ยอมลุกกลับบ้าน เขาเมาจัดจนฮาเวียทนไม่ไหว ต้องตามเข้าไปเช็คอาการในห้องน้ำ เขาแค่หวังดีครับ ถามว่าจะเอาแท็กซี่หรืออูเบอร์หรือเปล่า ติดอยู่ตรงที่ว่าเลเน่มันปากเสีย พอเห็นฮาเวียยอมเขาหน่อยก็ข่มไม่หยุด จงใจกวนประสาทไปว่านายได้จ้ำจี้กับนายหญิงของนายหรือเปล่า เธอคงจัดให้นายแล้วสินะ ไม่ตอบใช่ไหม กะแล้วนายก็แค่เมียน้อย ไม่ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามแค่ไหนฮาเวียทนได้ตลอด แต่หากเป็นเรื่องของเตเรซาเขาไม่อาจเก็บความโกรธไว้ได้ ออกแรงซ้อมฮาเวียจนยับ เรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันห่างชั้นเกินไป ในตอนนั้นฮาเวียเดือดจัดจนข้ามกฎเหล็กที่เตเรซาตั้งไว้ และเหมือนว่าเขาจะออกแรงมากเกินจนเลเน่ตายคามือ หากนั่นยังไม่พอเพื่อนของเลเน่ตามเข้ามาในห้องน้ำเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เขาอยากแก้แค้นให้เพื่อนก็เลยเข้าไปใส่กับฮาเวีย โบอาสที่รออยู่ข้างนอกเขาได้กลิ่นอะไรที่มันน่าตื่นเต้น ก็เลยวิ่งไปหยิบปืนที่จะให้เตเรซาแล้วเข้ามารุมกระทืบเพื่อนของเลเน่ สรุปว่าสองคนนั้นไม่มีใครรอดโดนกันยับ และคุณอย่าลืมเลเน่ทำงานให้ผู้พิพากษาเซซิล แบบนี้เตเรซาจะอยู่เงียบๆได้อีกนานแค่ไหนกันล่ะ ต่อเนื่องกันในตอนที่สี่เปิดเรื่องที่สถานการณ์ของแต่ละคน เตเรซาเธอมักใช้เวลาว่างอยู่กับเอ็ดดี้บ้านของเขาเป็นโบสถ์เก่าที่เอ็ดดี้ซื้อมาซ่อมแซม ตกแต่งภายในแล้วถือว่าสวยใช้ได้เลย อีกคนที่จะเป็นตัวแปรสำคัญหนีไม่พ้นโบอัสกับฮาเวีย พวกเขาทั้งสองขับรถออกนอกตัวเมือง ปิดโทรศัพท์ไม่ให้ใครติดต่อได้ และที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือหนึ่งในลูกน้องของดูมัส เขามีแฟนที่รักกันมานานมาก จะสำคัญยังไงเดี๋ยวรู้แน่ครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้พิพากษาเซซิล ในเวลาว่างเขาก็มักจะมาหาสาวๆเพื่อผ่อนคลาย หากใครยังจำกันได้ เตเรซาเคยออกคำสั่งไว้กับโปเต ส่งคนติดตามเซซิล สืบดูว่าเขามีจุดอ่อนอะไรบ้าง เกือบจะดีแล้วครับ แต่เซซิลดันรู้ทันไปซะก่อน ว่ากันตามตรงวันนี้ของเตเรซาค่อนข้างชิลครับ ไม่มีงานยุ่งไม่มีปัญหากวนใจ เอ็ดดี้ก็เลยถือโอกาสนี้อยากใช้เวลาร่วมกับเธอทั้งวัน ชวนไปกินอาหารร้านโปรด แล้วหวังว่าเตเรซาจะมีเวลาให้เขามากกว่านี้ เตเรซาหน่ะว่าง แต่การที่เธอโทรไปตัดขาดกับดูมัส มันได้สร้างผลกระทบหลายแรงตามมา ดูมัสส่งคนของเขามาที่โกดังของเตเรซาเขาไม่ได้มาเพื่อซื้อของแต่มาเพื่อปล้น ทันทีที่เข้ายึดโกดังได้ คนของดูมัสก็เริ่มออกค้นหาเตกิล่าสูตรเด็ด หาตามหลังก็แล้ว บนเคาน์เตอร์ก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว ท้ายสุดของดีพวกนั้นก็ไม่อาจซ่อนตัวอยู่ได้นาน คนของดูมัสเจอมันและสั่งให้ขนทุกขวดขึ้นรถ การที่ดูมัสเลือกลงมือวันนี้ ถือว่าโชคเข้าข้างเลยก็ว่าได้ครับ โปเตยุ่งอยู่กับอาหารมื้อเช้าของเคลลี่ ฮาเวียกับโบอาสก็กำลังปวดหัวอยู่กับการกำจัดซากของเลเน่ ปัญหาของพวกเขาก็คือพี่เบิ้มเพื่อนของเลเน่ตัวใหญ่เกินไป สองคนนี้เถียงกันยับว่าจะแบ่งกันยังไง แต่ท้ายสุดก็ต้องช่วยกันยกอยู่ดี หลังจากนั้นก็จะตัดสลับกับเหตุการณ์ปล้น จุดสังเกตคือคนของดูมัสไม่ใช่แก๊งค้ายาตั้งแต่เริ่มแรก พวกเขาไม่ได้ฆ่าคนเป็นผักปลาเหมือนกามิล่า มีช่วงหนึ่งที่คนเฝ้าชะล่าใจเกินไป ลูกน้องของเตเรซาก็เลยรีบหาทางเอาตัวรอด พวกเขาพุ่งไปปิดประตูพร้อมกับเปิดสัญญาณเตือนภัย คนของดูมัสที่ได้ยินก็คงไม่อยากอยู่นาน และหากพวกเขาไม่ได้ของไปก็ห้ามมีใครได้ทั้งนั้น กระสุนนับร้อยถูกสาดเข้าหลังเตกิล่า ทำลายสินค้ามูลค่าหลายล้านไม่ให้ตกไปถึงมือคนอื่น และกว่าที่เตเรซาจะรู้ตัวมันก็สายเกิน ตัดภาพมาอีกทีเตเลซ่าก็มาถึงที่เกิดเหตุ สินค้าล็อตนี้เสียหายเกินกว่าจะประเมินค่าได้ นอกเหนือจากนั้นพวกมันยังทิ้งตุ๊กตาคำสาปไว้เป็นของดูต่างหน้า ชัดเจนแล้วว่านี่คือการประกาศสงคราม สถานการณ์ตอนนี้คิงจอร์จเสนอให้ใช้บริการของเซซิล จ่ายเงินเพื่อแลกกับความสงบ ซึ่งหากทำแบบนั้นก็ลางแต่จะเกิดสงครามยืดเยื้อ เตเลซ่าจะลองติดต่อไปหาลาอู ให้เขาแนะนำคนคนหนึ่งให้ ประเด็นนี้ขอติดไว้ก่อนครับ เพราะเตเลซ่าต้องรับมือปัญหาที่ใกล้ตัวกว่า ฮาเวียกับโบอัสหายตัวไป นอกจากจะหัวหมอ แต่เซซิลลาฟาเยตคืออัจฉริยะด้านการใช้เงิน ทุกดอลลาร์ที่ได้จากเตเลซ่าเขาเอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยกตัวอย่างเช่นการลงทุน อธิบายแบบง่ายๆ เขาไปซื้อที่ดินที่มีตึกเก่าๆมาครับ แล้วก็เสนอกับทางเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้เงินของเตเลซ่าโน้มน้าวให้รัฐบาลซื้อที่ดินผืนนี้ แล้วก็เอาไปทำเป็นเรือนจำ ซึ่งเดิมทีแล้วการสร้างเรือนจำต้องคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม แต่ใครจะสน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคุกนี้สร้างเสร็จ เซซิลมีแผนกวาดล้างทั้งเมืองให้เรียบร้อย คุณเมโดซา ดูมัส กับพวกกะเลวกะลาทั้งหมดในเมืองก็จะเรียกที่นี่ว่าบ้านตลอดไป อ๋ออีกอย่าง คุณเมโดซาเขาสงสัยในตัวเรา คงต้องส่งคนไปสั่งสอนเรื่องมารยาทสักหน่อยแล้ว วิธีซ่อนศพจากตำรวจดูจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย เมื่อต้องเทียบกับการซ่อนจากเตเลซา ฮาเวียจริงจังมากกับเรื่องนี้ เพราะเขาเผลอข้ามกฎเหล็ก โบอาสเสนอให้โยนพี่เบิ้มนี่ทิ้งลงบ่อน้ำแล้วก็ปล่อยให้จระเข้กิน ต้องยิงเปิดรูนิดหน่อยศพจะได้ไม่ขึ้นอืด ประเด็นก็คือมีคนอยู่แถวนั้นพอดิบพอดี เขาได้ยินเสียงปืนและเห็นหน้าโบอาส แบบนี้ก็สวยเลยครับ โบอาสไม่มีทางปล่อยเขาไว้แน่ เตเลซาและคนอื่นๆ พยายามออกตามหาฮาเวียกับโบอาส เริ่มจากที่บาร์เป็นอันดับแรก เบอร์ดี้เห็นเขาครั้งสุดท้ายตอนปิดร้าน ตอนที่ฮาเวียไล่เธอกลับบ้าน หายังไงก็หาไม่เจอจริงๆครับ เบอร์ดี้เองก็ไม่อยากให้เตเลซ่าเครียด เธอก็เลยเล่าเรื่องขำๆให้ฟัง พ่อของเธอน่ะผีพนันตัวจริง เขาเอาทุกอย่างที่ครอบครัวมีไปเสีย จนวันหนึ่งโชคก็เข้าข้างเขา ชนะเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วเขาก็เก็บชิปอันนึงไว้ให้เบอร์ดี้ ท้ายสุดโชคของเขาก็หมดลง เบอร์ดี้อยากจะให้เตเลซ่าเก็บชิปนี้ไว้ แบบว่าให้ยืม พอสองคนนั้นกลับมาเมื่อไหร่ค่อยคืนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับ จริงๆฮาเวียกับโบอัสไม่ได้เป็นอะไรเลย พวกเขาแค่กำลังตามหานักท่องเที่ยวที่มาดูนก ระหว่างนั้นก็มีคุยกันนิดหน่อย โบอัสรู้สึกว่าพักหลังมานี้ฮาเวียเปลี่ยนเป็นคนละคน ต้องเป็นเพราะผู้หญิงแน่ๆ โบอัสเองก็เคยเป็น เขาเคยมีแฟนที่ชื่อเอมิเลีย ยังไม่ทันได้เล่าต่อ ฮาเวียก็ยิงปืนตัดบท สงสัยรู้ว่าจะยาว จากนั้นไม่นานเตเลซ่าก็ได้ข่าวด่วน เบอร์ดี้พาทั้งสองเข้ามาดูในห้องน้ำ จุดนี้มีกลิ่นน้ำยาฉุนมาก ทั้งๆที่วันนี้แม่บ้านไม่ได้มาทำงาน แถมถุงขยะหลังร้านก็ยังมีแต่ผ้าที่เปื้อนเลือด เตเลซ่าหน้าเวอร์ไปแล้วครับ เธอคงคิดว่ามันเป็นเลือดของฮาเวีย ตั้งแต่ที่พวกเขาเจอเบาะแสสองอย่าง ความกังวลก็เพิ่มสูงขึ้น คิงจอสไปเช็คดูกล้องวงจรปิด พบว่าเทป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุดถูกลบออกไป โปเตเชื่อว่านี่ต้องเป็นฝีมือของดูมัส เขาเก็บฮาเวียกับโบอาสก่อนที่จะโจมตีโกดัง แต่สำหรับเตเรซ่ามันแปลกไปหน่อย ดูมัสฆ่าคนของเตเรซ่าที่โกดังได้ แต่พวกนั้นไม่ฆ่า หรือถ้าลองคิดอีกทาง ฮาเวียสู้กลับดูมัสเลยไม่มีทางเลือก เอาเป็นว่าเตเรซ่าอยากยกระดับการป้องกันให้มากขึ้น และเธอจะเริ่มการสวนกลับ คุณยังจำจากเมื่อตอนต้นเรื่องได้ไหมครับ คนของดูมัสมีแฟนสาวอยู่คนหนึ่ง เตเรซ่าก็เลยส่งคิงจอร์จเข้าไปถามข้อมูล แต่แล้วคิงจอร์จก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ แฟนสาวคนนั้นกำลังคั่วอยู่กับชายอื่น แต่ช่างเรื่องนั้นเลยครับ คิงจอร์จอยากจะรู้ว่าตอนนี้แฟนของเธอชอบไปมุดหัวอยู่ที่ไหน คนของดูมัสชื่อบ๊อบบี้ และเขาก็อยู่ในเหตุการณ์บุกปล้น บ๊อบบี้รับงานอีกอย่างก็คือไปเฝ้าโต๊ะโป๊กเกอร์ทุกวันพฤหัส ถ้าจะหาตัวเขาก็ต้องไปที่นั่น ทางด้านของโปเต เขาถูกสั่งมาให้วางกำลังรักษาความปลอดภัยโทนี่ โปเตให้ปืนไว้กับเคลลี่กระบอกหนึ่ง พร้อมกับฝากฝังให้แมนนี่ดูแลทั้งสองคน และก่อนไปโปเตได้ให้อะไรสักอย่างไว้ สั่งให้เคลลี่จุดมันให้ฟุ้งไปทั่วทั้งบ้าน จะมีผลตามมาหรือเปล่าอันนี้ค่อยว่ากันครับ แต่ที่แน่ๆ นายตำรวจของเซซิลเจอบ้านของโปเตแล้ว ไม่ปล่อยให้รอนาน นี่คือบ๊อบบี้ เขารับงานเฝ้าโต๊ะทุกวันพฤหัสตามที่บอกมาจริงๆ ระหว่างยืนดูความเรียบร้อย บ๊อบบี้ก็ทนต่อควันที่อยู่ในห้องไม่ไหว ขอเปลี่ยนกะกับเพื่อนและออกไปสูดอากาศด้านนอก อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บ๊อบบี้ยังไม่เคยเห็นหน้าคิงจอร์จ ในสายตาของเขา หน้าแกก็เป็นแค่ชาวต่างชาติที่พูดเก่ง คิงจอร์จอยากจะรู้ว่าแถวนี้มันที่ไหน เหมือนเขาจะหลงทางเข้าให้แล้ว และพอบ๊อบบี้เข้ามาช่วยเหลือ เขาก็โดนปืนจ่อเข้าให้ ทีแรกบ๊อบบี้ยังใจแข็งอยู่ได้ ขู่ไปว่าแกไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร แต่เดี๋ยวได้รู้แน่ครับ ตัดภาพมาอีกทีบ๊อบบี้ก็โดนลากมาซ้อมต่อหน้าเตเรซาคำถามของเธอนั้นเป็นอะไรที่เรียบง่าย เกิดอะไรขึ้นกับฮาเวียและโบอาฟ บ๊อบบี้ไม่รู้หรอกครับ เขาก็แค่คนที่บุกไปปล้นโกดัง ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฮาเวียเลย พอตอบไม่ตรงใจบ่อยเข้าก็มีแต่จะโดนหนักขึ้นเรื่อยๆ และในช่วงกลางดึกฮาเวียกับโบอาสก็ทำได้ พวกเขาเก็บคนบริสุทธิ์เพียงเพราะเห็นทั้งสองกำลังกำจัดศพ ฮาเวียรู้ดีครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเลยเถิดไปไกลแล้ว แต่ก็นั่นแหละเขาไม่มีทางกลับไปแก้ไขได้ ส่วนโบอาสเขาชิลอยู่แล้วครับ ตายเพิ่มอีกสักคนสองคนจะเป็นไรไป และที่เขากำลังเป็นห่วงจริงๆ ก็คือฮาเวีย ตั้งแต่อยู่กับเตเรซาฮาเวียเปลี่ยนไปเยอะมาก ยอมทิ้งทุกอย่างที่มีเพื่อมาทำงานให้ นายพัวพันกับเธอมากเกินไป แต่กับเราเราคือครอบครัวนะ อย่าลืม ระหว่างที่เคลลี่กำลังยุ่งอยู่กับเอกสาร ก็มีลุงท่าทางเจ้าเล่ห์คนหนึ่งมาเคาะประตูหน้าบ้าน ซึ่งในตอนนั้นเธอระวังตัวมากครับ ไหนจะเรื่องการหายตัวไปของฮาเวีย เคลลี่พยายามปฏิเสธทุกอย่างไม่อยากคุยด้วยเลย ถึงจุดนี้เซซิลก็อยากให้เธอสบายใจ โชว์ตาเจ้าหน้าที่รัฐและขอคุยด้วยแบบตรงไปตรงมา เซซิลตั้งใจมาหาเคลลี่โดยเฉพาะ ฝากไปบอกเจ้านายคุณด้วย ถ้าอยากรู้ความลับของผม งั้นเธอก็ควรจะมาถามผม ผมไม่มีความลับอยู่แล้ว การสะกดรอยตามผมน่ะ มีแต่จะก่อปัญหา ที่แย่ไปกว่านั้นโทนี่เดินออกมาพอดีครับ เซซิลก็เลยคิดว่าเขาเป็นลูกชายของเตเรซา เคลลี่นี่รีบตัดบทอย่างไวพร้อมกับไล่ทั้งสองออกไปจากบ้าน แบบนี้ไม่ดีแน่ๆ ความร้อนรนของเคลลี่อาจจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงตามมาได้ ผ่านไปหลายชั่วโมงเข้า บ๊อบบี้ก็ไม่อยากทนต่อความทุกข์ทรมาน แต่ก่อนจะพูดอะไรเขาอยากได้เหล้าสักหน่อย คิงจอร์จพยายามเตือนเตเรซาแล้วครับ มันอันตรายเกินไปที่จะแก้มัดหมอนี่ น่าเสียดายที่เขาเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ พอบ๊อบบี้ได้ดื่มอะไรที่มันชื่นใจ เขาก็ทำตามสัญญา ดูมัสไม่ใช่นักฆ่าโดยสันดาน เขาเป็นนักธุรกิจ คุณแค่ต้องรู้วิธีการพูดภาษาของเขา คิงจอร์จที่ฟังอยู่เขารู้สึกผิดสังเกตในคำพูดของบ๊อบบี้ และคิดว่าหมอนี่กำลังถ่วงเวลา ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เขาสาดเหล้าเปิดไปก่อนและพยายามแย่งปืนออกจากมือ โปเตจะยิงทิ้งแล้วครับ แต่ถ้าพลาดนั่นหมายถึงชีวิตเพื่อน และท้ายสุดมันก็บานปลาย มีกระสุนลั่นออกไปหนึ่งนัด ทั้งหมดนี้โทษใครไม่ได้เลย มันคือความใจอ่อนของเตเรซา ในตอนนั้นคนที่โดนยิงคือบ๊อบบี้ เตเรซาพยายามติดต่อรถพยาบาลให้มารับตัวเขา แต่เธอช้าเกินไป บ๊อบบี้เสียชีวิตคาที่ เขาตายฟรีโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของฮาเวียเลย พูดถึงก็มาหากันหน่อย ช่วงที่สองคนนี้ตามล่าพลเมืองดี พวกเขาทิ้งรถไว้หน้ากระท่อม ปัญหาก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล กลับมาอีกทีรถของพวกเขาก็หายไปแล้ว อีกเดี๋ยวได้งานเข้าแน่ เพราะรถของพวกเขาโดนพนักงานลากออกไป ยังไงใช่ไหมครับ ก็เพราะศพของเลเน่ยังอยู่ในรถ เรามาที่ประเด็นของโทนี่กันสักครู่ พักนี้เขาเอาแต่ฝันร้าย ฝันว่ามีคนเข้ามาในห้องแล้วก็ยิง ความรู้สึกเหล่านั้นเหมือนจริงมากจนแยกแทบไม่ออก ซึ่งเคลลี่เข้าใจความรู้สึกพวกนั้นดีครับ เธอให้คำแนะนำไปว่า บางครั้งชีวิตคนเรามันมืดมนมากจริงๆ แล้วมันก็ยากที่จะแยกแยะความแตกต่าง ระหว่างความจริงกับฝันร้าย แต่เราต้องพยายามหาวิธีหนีออกจากอดีต ทำทุกอย่างเพื่อหนีออกจากมัน นายหลับตา นึกภาพบางอย่างที่ต่างออกไป แล้วนายก็ลืมตา แต่นายจะพบว่ามันไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น เราหนีจากอดีตไม่ได้หรอกโทนี่ มันคือส่วนหนึ่งของเรา ปิดท้ายตอนนี้กันที่ความจริง บ๊อบบี้ คนของดูมัสตายฟรี ฮาเวียกับโบอัส โผล่หน้ากลับมาได้อย่างปลอดภัย ทีนี้คุณลองนึกภาพตาม อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อต่างฝ่ายต่างเริ่มจุดชนวนสงคราม ไหนจะเลเน่ คนของเซซิลที่ฮาเวียเพิ่งฆ่าไป เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน ทุกอย่างราบรื่นดี เตเรซามีแผนต่อเติมธุรกิจโดยการใช้บริษัทรถบรรทุก ติดอยู่ตรงที่ว่าบริษัทเล็กๆนั่นมีมาเฟียคอยรีดไถอยู่ พอเตเรซาเข้ามาโจเอลก็ไม่มีทางญาติดีด้วย เรื่องนี้จบลงด้วยการมาของเซซิลครับ เขาฆ่าโจเอลทิ้งทันทีเมื่อรู้ว่าเตเรซ่ามีธุรกิจเบื้องหลัง จากนั้นก็เปลี่ยนมารีดไถจากเตเรซ่าแทน สถานการณ์นี้ส่งผลให้เธอคิดว่าดูมัสเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเซซิล เธอก็เลยโทรไปบอกเลิกสัญญาทันที ทีแรกดูมัสก็ดูจะงงๆ แต่สักพักเริ่มอารมณ์ขึ้น เขาแก้แค้นด้วยการบุกมาขโมยของในโกดังของเตเรซ่า พักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้หนึ่งวัน ฮาเวียเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เลเน่พูดมากเกินไป เขาก็เลยพลั้งมือฆ่าคนของเซซิล ฮาเวียไม่อยากให้เตเรซ่าผิดหวังในตัวเขาก็เลยเอาศพไปกำจัด ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ดูมัสส่งคนมาบุกโกดัง ฮาเวียหายตัวไปติดต่อไม่ได้ เตเรซ่าก็เลยคิดว่านี่เป็นฝีมือของดูมัส เรื่องนี้ไม่มีทางจบสวยแน่ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater สวัสดี